ทำตรงไหนต้น
ตรงนี้
เออ
เอาก็ทรงเดียวกัน
อ้าว คล้ายๆ
ตรงนี้หนูหนากว่า
วันนี้ก็จะมาทำภารกิจตัดผมเพราะดาวมฤตยูเข้า
เออแต่ตรงนี้หนากว่า เอาตรงนี้หนูเอาตรงนี้หนาๆกว่านะพี่ อ่าตรงท้ายทอยใช่ไหมของน้องก็บาง
ใช่หนูไม่เอาบาง
ส่วนบนเหมือนแม่ไงคะ หนึ่งเจ็ดอะ หนึ่งเจ็ดไม่ต่ำ สวยมากเลยค่ะนี่คือแบบนะคะเด็กหญิงหมิว สวยเลย จริงสวยเลย จริงพี่พีค่ะ สวยเลยอ่ะ จริงพูดจริงใช่สวยเลยค่ะพี่สาว นี่ battle กันไปเลยสิคะลองทรงสูงอยู่ฝั่งโน้น ใช่เหรอเออ
ตอนนี้เราก็ตัดผมเสร็จแล้วนะคะสองคน โอ้โห ปิ่วปลอยลอยลม ร้านนี้ตัดดีมาก ตัดตั้งแต่ปีหนึ่ง ถึงจะเรียนจบมาหลายปีแล้วก็ยังตัดอยู่ ได้ค่ะดีว่า ดีว่าสารยานะคะมาตัดกันได้ ตัดดีที่สุดในสารยาจะอยู่เข้านะคะแม่ต้องตัดผม
นี่คนนี้เลย
ไอ้กาว วานอนน้อยมันไม่ได้นะเว้ยธิดาวานอนมาจบไปแล้วซีซั่นสามไม่มีแล้ว
ทำนายไงไง เขาทำนายว่าไงมั่งราศีธนู
เขาบอกว่าต้องตัดผม
ตัดยาวไหม
ตัดสั้นแก้เคล็ด
เออ
เพชรอะไร
ดาวม
บางทีกูก็สงสัยนะ กูแค่มานั่งเฝ้าอ่ะทำไมจะต้องมาอยู่ให้กูตัดด้วยก็ไม่รู้ กูเลี้ยงของกูมาเป็นปีแต่มาให้กูตัด
ก็จะได้ นี่ผมมึงปีเดียวยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยผมกาวยาวมาก
โชว์เลยอ่ะ อันนี้
กาวมึงต้องตัดเหรอค่ะผมมึงเสียค่ะ
ต้องตัดไม่เท่าไหร่ต้องสระไหนเที่ยวเหม็นมากสระไหนเที่ยวเหม็นมาก
สาวไหนเหี้ยเหม็นมาก
ลองทรงสูงอะนะแม่ ตัดทรงอะไร
ไหนนะ มึงกูจะไปตัดผมก่อน
เออ
คุณบริษัทข้างๆมีคลินิกอยู่อ่ะ
คลินิกผิวหนังอีบ้า
เดี๋ยวพี่โบจะตัดลองทรงสูงแก้เคสดาวมฤตยูเข้านะคะ ไหนมีรูปปะจะตัดทรงไหน
อืมไม่รู้เลย คุณพี่หนูอยากให้มันแบบพองๆอ่ะ
ก็พองได้ตามผมมาจ้า ผมมีเท่าไหนก็พองเท่านั้นนะ
และนี่ผมทุกวันเลย ไม่เป็นไรที่บ้านมีไฟเบอร์โรยผม
แค่สระผมก็สวยแล้วอ่ะแม่ แม่ทำไมพี่เขาตัดผมแม่เร็วจังอะคะ
อ่ะ แม่ชอบตัดแบบเอาออกไว
<laughs> มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด พี่อย่าเป่าแรงนะ เดี๋ยวผมม้วน
ๆเราจะได้ไปเชียงใหม่พวกหล่อนฉันได้ปลูกผมแหละเห็นไหมคิวหมอกไม่ได้แล้ว
พี่ก็ใส่วิกไปสิปลูกมันมีโอกาส ราศีพฤษภขอให้ตัดเท่านี้
เหมือนกันเลย
แต่ตัดผมสั้นแล้วยาวเร็วจริงนะแม่เอาขึ้นอีกหน่อยไหมล่ะ
อันนี้ก็ทำให้มันมีวอลลุ่มค่ะ
ดัดไม่ได้ ตัดไปแล้ว
ดาวย้ายเหรอ
เออ สวยเลยแม่
ไหนอ่ะ
จริงทุกอนู วอลลุ่มเวอร์
ไดโคงให้หน่อย
<laughs> ไดโคงด้วย
ไม่ได้ ไดพองพอง
ตีกระบังเหรอ
ไดพองพองสมัยก่อนฮิตมากเลยนะไดไดพองพอง
อ๋อสวดมนต์ไม่จบบท
แม่แบวเลยอ่ะ จริง เหมือนไอ้เนี่ยเลยนะเฟย์ฟางแก้วอ่ะ
ก็นี่ไงเฟยฟางแก้ว
จริงๆต้องสั้นอีกหน่อยค่ะแม่ ใช่แก้วแก้วต้องผมสั้น
อ๋อ
ใช่ สวดมนต์แล้วสวดมนต์แม่กำหนดจิตใส่ผมเหรอ ไดพองพองนะคะ
แม่ไม่ตัดหน้าม้าเหรอคะ
นะ
พี่อย่างนี้ดัดได้ปะผมผมบางๆ
ดัดได้
แม่ทำอะไรอ่ะ เอาผมข้างหน้ามาทำไมอ่ะ แล้วก็ให้มันโค้งๆเหรอ
เออ
เออ
แล้วเดี๋ยวฉันก็ไปโรยผงแป้งเอาผงนัวที่บ้าน
ไหน
เนี่ย
เออเมื่อก่อนนะ
เห็นปะล่ะ เออ เออปะล่ะ
เออเอาเขาสิ แล้วมันเริ่มร่วงตอนอายุเท่าไหร่
เฮ้ยตอนทำหนักไอ้เฮียก็ยังผมเต็มอยู่เลยดูดิ เห็นปะ เหมือนแอนนาเหมือนกันนะ
เออ แล้วมันไปไหนหมดอะแม่
ทำงานแล้วเครียด
ว่าไง ตัดสินใจได้ยัง
เดินเข้าไปหยุมหัวก็หลุดหมดหัว
<laughs>
ไม่ตัดจะสระอย่างเดียว ผู้ชายชอบผู้หญิงผมยาว
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงผู้ชายชอบผู้หญิงผมยาว
เวลา
มฤตยูเข้าจริงมึง ต้องตัด มึงต้องตัดนะ
ไม่ตัด
ผมมันยาว มันหมดเทรนผมยาวแล้ว
ก็อยากเป็นลาพันเซลอ่ะ
มึงเป็นธิดาวานอนนะคะ ไม่ใช่ลาพันเซล ไหนอะผมไม่สั้นลงเลย
สั้นแล้วเนี่ยตอนแรกยาวถึงนี่
ตัดแล้วเหรอ ไม่ได้ตัดแล้วเหรอไม่ได้ตัดนี่
ตัดแล้ว
แต่พี่เขามีนี่นะเว้ยตัดด้วยเขียงกับอีโต้อะเห็นปะ
ศาสตร์จีนปะเนี่ย
ไปแล้วค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะพี่
อุ้ยสาธุ
ค่ะ รวยๆเหมือนกันพี่